สวัสดีค่ะ นักเรียน DigitalSAT ทุกคน พร้อมหรือยังคะกับการสอบที่จะเกิดขึ้นในปี 2024 นี้นะคะ ครูรู้นะว่านักเรียนอยากได้อะไร นักเรียนทราบหรือเปล่าคะว่าข้อสอบในปี 2023 ที่สอบไป 6-7 รอบที่ผ่านมาเนี่ยมีลักษณะเดิม แนวเดิม วนลูปเดิม ข้อสอบในปี 2023 เป็นสิ่งที่เด็กทั่วโลกต้องการ แล้วก็อยู่ในมือของครูฮวงแล้วนะคะ กับคอร์ส Deep Dive DigitalSAT Formula ค่ะ ในคอร์สนี้นะคะสิ่งที่นักเรียนจะได้รับนะคะ ก็คือนักเรียนจะได้รับข้อสอบจริงในปี 2023 ไม่ว่าจะเป็นชุดของข้อสอบ March 2023 นะคะโมดูล 1 โมดูล 2 รวมทั้ง May June แล้วก็ November แล้วก็ December ซึ่ง December เนี่ยเป็นชุดที่คนทั่วโลกเด็กทั่วโลกต้องการนะคะเราได้ทำการอธิบายอย่างละเอียด แล้วก็เก็งข้อสอบให้นักเรียนในเซตนี้แล้วนะคะ Deep Dive DigitalSAT Formula ค่ะ รับรองค่ะ สอบครั้งนี้ของนักเรียนคะแนนพุ่งขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ